สวัสดีครับผมนี่คอกวัวตาเทพครับผมติดตามได้ทาง Facebook เนี่ยคอกวัวตาเทพเลย ตาเทพฝากเบอร์ติดต่อไว้ก่อนเลยครับ
ศูนย์หกห้าสองสี่ศูนย์สี่หนึ่งเก้าศูนย์
ศูนย์หกห้า
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์อ่าทวนให้แล้วนะครับผม เอฟ ซี ชอบบอกว่าบอกเบอร์เร็ว <laughs> โอเค
ครับ
คุณไม่ลูกเหรอ
มันลูกครับ
เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
หมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อย
อันนี้คือมันน้ำลายยืดเพราะมันห่อนเลือดมันสูง
ครับผมวากิวเนาะ
ครับ
ครับผม
ดูเขาของเธอ
ลูกจักเดือนแล้ว
ลูกกี่เดือนพ่อใหญ่ จำไม่ได้
ประมาณ เก้าเออสิบเดือนแล้วเนาะ
สิบเดือนเนี่ย
ลูกประมาณสิบเดือน
มันหอบด้วย
อ่าครับผม
เลือดสูง
อ่าเลือดสูงครับผมหอบนะครับผม
วากิวจะไม่อ้วนหรอก
อันนี้ขนาดยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับอ่า
จากตากแดด
อันนี้อ๋อ
เพื่อ
มัดไว้ตากแดดใช่ไหมอ๋อครับผม
สูงสูงประมาณร้อยยี่
สูงประมาณร้อยยี่
ครับลูกลูกร้อยสิบห้าสิบหก
อ่า ลูกร้อยสิบห้าสิบหกครับ
ลูกแรกปะเนี่ย จำ
ลูกลูกได้จากลูกแรกครับ
ลูกแรกเลยโอ้โหลูกแรกด้วยนะครับผม
สดนะวากิวเผื่อใครอยาก
อ่า
เผื่อใครหาเนาะ
เผื่อใครหาวากิวนะครับผมสายเนื้อครับผมเนื้อพรีเมียมนะครับ อ่า
เอาไปคุณไปยังเนาะ
ท่านใดอยากเลี้ยงสายเนื้อครับผมครับ
ดูเลือดมันสูงเลยน้ำลายยืด
อ่า ครับ
ถูกร้อนไม่ได้
อ่าถูกร้อนไม่ได้เลย
แม่ลูกเล่
แม่ลูกเล่พาไปดูได้ไหม
เล่ก็เล่เล่เล่แบบ เล่แบบเลือดไม่สูงเท่าไหร่
ครับ แม่ลูกเล่
ครับอ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้ยังอยู่นี่
อ๋อตัวนี้ยังอยู่
เพื่อนมันไปแล้ว
อ๋อ
เฮงเฮงก็โทรมาถามอยู่
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวตัวตัวที่บอกนั้นแหละเจ็ดพัน
ตัวนี้เจ็ดพัน
แต่เพื่อนมันไปแล้ว
อ่าแต่เพื่อนเขาไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวให้ดูครับผมตัวนี้แกเปิดเจ็ดพันนะครับวัวตัวเมียนะครับผม อ่าอายุประมาณปีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อายุประมาณปีกว่านะครับผมความสูงประมาณร้อยยี่สิบ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูว่าหนึ่งเนื้อตาเอออ๋อนี่แม่มัน
รุ่นเดอะสวัสดีครับ ดูวัวไปหนึ่งนะตา อ๋อนี่แม่ขาวฝั่งนี้
ครับลูกลูกแรกโล้นธรรมชาติ
โอ้โล้นธรรมชาตินะครับผม
แต่มันจะตื่นๆหน่อย
เปิดเท่าไหร่คู่นี้
หมื่นสามพันห้าเหมือนกัน
หมื่นสามพันห้าเหมือนกัน
ครับสองตัวสองคู่ยี่สิบหกเอ้า
สองคู่ยี่สิบหก อันนี้ลูกเขาใช่ไหม
อ่า
นี่ครับ
สอง
กี่เดือนแล้วครับป๋า
ห้าหกเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ห้าหกเดือนนะครับอาจจะตื่นผมนิดนึง คู่แม่ลูกครับผมหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบ่
ถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
ตกตัวเท่าไหร่วะ
ถ้ายกคู่เท่าไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนะครับผม
ยี่สิบหกหน้าคอก
สี่ตัวนะครับผมยี่สิบหกหน้าคอกนะครับผมรวมแม่วากิวกับแม่ชาโลเล่นะครับผมเปิดไว้ยี่สิบหกนะครับผม
สี่ตัว
แค่นี้เองครับผมสี่ตัวนะครับ โอเคตาเทพฝากเบอร์อีกทีครับ
ศูนย์หกห้า สองสี่ศูนย์ สี่หนึ่งเก้าศูนย์
ขอบคุณครับ
เนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ ผมนายชุติมันสูงแนบหรือว่าในห้อยในห้อยอ้วนครับ
ครับผม
อยู่บ้านตะแบงเปน วันนี้เอาวัวมาขายสามตัวขายหมดแล้วครับผม
ครับผม
ก็วันนี้วัวเข้าเจ็ดร้อยเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดร้อยสิบสี่สิบแปด
เจ็ดร้อยสี่สิบแปดก็อยาก
เยอะอยู่นะ
ก็เยอะอยู่ครับเยอะกว่าเดิมเยอะ
ครับผม
ก็อยากให้สหายนายฮ้อยทุกคนได้มาช่วยอุดหนุนตลาดสีขอครับผมก็ขายขายได้ครับขายได้ครับราคาก็ พอใช้ได้
ครับผม
ถ้าถ้าวัวอ้วนนิดหนึ่งก็จะมีราคา ราคาเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
จากหลักสองสามร้อยตอนนี้กระโดดขึ้นมาเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยนัดที่แล้วก็เก้าร้อย อุดร
อุดร
กาฬสินธุ์วัวเนื้อครับ แล้วมีจากเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็กาญ
ครับ
แล้วก็ประจวบมีไหมป่า มีมีประจวบด้วยครับ
มีประจวบด้วย
แล้วก็มีแถวอุบลครับ
ครับผม
เวียดนามเรียกก็เข้ามาครับผม
เวียดนามด้วยวันนี้โอ้โหประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมเปิดทุกวันพฤหัส
วันพฤหัสครับตอนเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเนาะตาเนาะ
ครับผม ออกสิบเอ็ดโมง
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับป๋า
เข้าง่ายออกง่ายครับ
เขาง่ายออกง่าย
ไม่ต้องมา อ่าตื่นตีสี่ตีห้าก็ได้ให้มา สายนิดหนึ่งก็ได้ครับ
ครับผมอ่า
สแกนมาเลยก็มาครับผม
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม มาต่อกันที่ตลาดนัดที่สองนะครับผมของวันนี้นะครับ อยู่ตลาดสีขอนะครับผม วันนี้วัวเข้าเยอะนะครับผมประมาณเจ็ดร้อยกว่าตัวนะครับ อ่าแต่ก็ขึ้นรถไปเยอะแล้วนะครับผม พอดีผมวิ่งมาจากตลาดสังขะนะครับอ่าอาจจะมาสายนิดนึง ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละครับผมตอนนี้ยังไม่ได้ดูเวลานะครับต้องขออภัยจริงๆครับผม เพราะเสียเวลาในการขับรถมาก็นานอยู่พอสมควรนะครับอ่า วัวก็เยอะใช้ได้ครับผม โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นตลาดที่สองนะครับผมเป็นวัวของหมอเป็นแล้วครับเก็บเปิดไว้หมื่นหกครับผม สองปี อ่าตัวผู้ ชาโลเล่ หมื่นหก ฝั่งนี้เก็บเปิดไว้เท่าไหร่นะเก้าพัน ตัวเมียนะครับผมเก้าพันของหมอเป็น นี่ เป็นทั้งหมอผสมเทียมครับผมเป็นทั้งนายฮ้อยนะครับขยันจริงๆครับ กลับจากตลาดก็ไปผสมวัวต่ออีก แน่นอนจริง เสียเดียวขอถามราคาหน่อยครับเสียเดียว
ครับผม
ตัวไหนบ้างครับเสียเดียว
ด้วยกันกับหมอเป็นเลย
ออกมาด้วยกันกับหมอเป็นเลย
ใช่
เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน
อ๋อ
คน ขายด้วยกัน
วันนี้ราคาดีไหมวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้เหมือนเดิมเลยลูกพี่เอ้ย
เหมือนเดิมเลยลูกพี่
ครับ
ไม่มีขึ้นไม่มีลง
ไม่มีขึ้นไม่มีลง
ครับผม
เวียดนามหายหมดแล้ว
เวียดนามหายหมดแล้ว
เออเหลือแต่เวียดเขมรนี่แหละ
เรือเดเวทเขมร โอ้นี่ครับผม บรรยากาศตลาดวัวนะครับผม สีขอท่านใดอยากได้วัวไปเลี้ยงครับผม
โอ้ยจูนครับ
มาได้นะครับ
โอ้
อ่า
เรา
เข้าได้ตั้งแต่ตีห้าเลยครับผมเข้ามาเลย
มันดักนึงก็ได้โจ้เต็ม
อ่า วัวออกสิบเอ็ดโมงนะครับผม
โอ้ได้ทานคุณเจ๊
เดี๋ยวมาฟังเจ๊หน่อย เจ๊อันนี้วัวเจ๊ป่ะ
จอแบบนี้
กระพง
เออไม่ใช่บัวตัวนี้บัวเจ๊ขายหมดแล้ว
กับ อ่าจากกระพงตีเนาะ
เออปกติเจาะ
วัวเจ๊ วัวเจ๊หมดแล้ว
เตะจากกระพงตีไหมดิ
อ๋อ
ขาย
วัวเจ๊ขายหมดแล้ว
อนุเจ็ดพันหนึ่งร้อยอ่ะมีมวยหนวด
ขายขาดทุนหมดแล้วแต่ควาย
ขาดทุนอีกแล้ว
อืม
เหลือแต่ควาย
อืม
อ่านี่ครับผม
ซื้อตัวละเจ็ดพันก็ให้ตัวละหกพันห้า
ซื้อตัวละเจ็ดพันให้หกพันห้า
อืม
โอ้ครับผมขอบคุณเจครับ
นะ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับผม
บ้านน้ำมันลง
อ่า โอ้เต็มลำแล้วครับผม นี่นี่นี่ เต็มลำแล้ว โอ้เยอะจริงครับผมแต่ว่าผมมาสายนิดนึงครับผมวิ่งสองตลาดนะครับต้องขออภัยจริงๆครับ อ่าดูเต็มลำเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ โอ้ฝั่งนี้ยังเหลือเยอะอยู่ครับนี่วัวโครงๆก็มีแม่วัว อ่า เดี๋ยวพาไปดูตาช่างครับผม เอฟ ซี อยากดูตาช่างนะครับ อ่า เวลาจะชั่งวัวก็จะมีค่าบริการนะครับผม นี่ ค่าตาช่างสี่สิบบาท นี่ครับทุกตลาดควรจะมีครับผม ตาช่างช่างวัว บางตลาดยังไม่มีเลยนะครับ อ่า นี่ครับ วัวฝั่งนี้ก็เลยเยอะอยู่ครับผม นี่ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ นี่
อ้าว
สวัสดีครับพ่อ
ลุงเสพครับสวัสดีครับ
ครับผม อันนี้คือชุมนุมรายการครับตรงนี้
หรือว่า
ต่อราคาอยู่
ว่าจะเอาเนี่ยเขาเอาทั้งแม่ทั้งลูกนะ
เอาทั้งแม่ทั้งลูกจ่ายลูกดีอยู่เนาะ
ผมจะเอาเก้าพันหมื่นเก้า
โอ้
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหม
มองขายเลยมองขายเลยหมื่นเก้าพัน
ใช่
อ่ามองคายเลย
แล้วคนนี้อยากได้ลูก
หมื่นเก้าพัน อ๋อคนนี้อยากได้ลูกฝั่งนี้
เออหมื่นหมื่นสอง
นี่ครับผมเจ๊อยากได้ลูก
หมื่นสอง
หมื่นสอง
ลูกหนึ่งอ่ะ
จะขายให้หมื่นสองลูกมัน
ครับผม โอ้แต่เขาก็จ่ายลูกดีเนาะ
มาจ่ายลูกดีแม่มันไปแต่แต่นี่อยากได้แต่ลูกมันเพราะว่าแม่มันเต็มที่คอกน่ะ
เออจ่ายลูกสวยอยู่ อ๋อ
อืม
อ๋อแม่เยอะแล้วแม่วัวเยอะ
ตั้งท้องเยอะมากเลย
ครับผมอ่าอยากได้แต่ลูก
นี่ก็อยากได้ตัวลูกมัน
อยากได้
ต่อรองตกลงกันยังไงเนี่ยยังไม่จบเลย
ยังยังยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
เอาจะเอาทั้งแม่ทั้งลูกหมื่นเก้า
จะเอาทั้งแม่ทั้งลูกนี่หมื่นเก้า
หมื่นเก้า
ป้าจะให้เท่าไหร่
จะเอาแต่ลูกให้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อืม มันยังไม่ลงตัวใช่ไหม
ยังไม่ลงตัว
จะเอาสองพัน
<laughs> จะเอาหมื่นสองใช่ไหมอ๋อ
หมื่นสอง
จะเอาหมื่นสอง
ครับผม
เอ้ลดห้าร้อยไป
โอ้ยวันนี้รถเรามันติดแม่มันหลายมันติดแม่
นี่นี่นี่ ให้ดูการต่อรองราคานะครับ
ก็ให้คนสวยเอาน่ะนะ
แมนโยกับวัวสวยดอกแต่มันติดแม่มันผมตีขาดทุน
นี่ เดี๋ยวให้ดูแม่วัวนิดหนึ่งก่อน
ก็คนสวยในใน
ป๋าฝั่งนี้ก็เล็งตัวเมียอยู่ <laughs> นี่ จะเอาทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมหมื่นเก้านะครับ แต่ตอนนี้ต่อกันยังไม่ลงตัวนะครับผมอ่าขาดกันนิดนึง แต่จ่ายลูกดีอยู่ครับ
เอาสองพันผมมีมี
สังขะยังเลย
ไอ้แม่มันออกออกได้อยู่
ครับผม
เจ็ดพันน่ะ
อ่า
ไอ
ถ้าแยกเท่าไหร่
ไอสองพันก็ไปส่งอีกเนี่ยเนี่ย
ตัวแม่
มันนี่แหละผมไม่
ลำบาก
ตัวแม่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
ได้ไปเพราะมัน
ตรงนี้เอง
ตัวแม่นี่ไม่รู้เท่าไหร่
เออ
ไม่ได้ไกล
แต่ตัวลูกแต่
แต่เทที่ขอรถที่จะเอาค่าค่ารถมันไป
แม่ลูกเขาขายหมื่นเก้า
อืมแต่แม่ลูกจะเอาหมื่นเก้า
ขอค่ารถน่ะแค่นั้น
อืม
แต่ว่าถ้าแยกก็ยังบอกไม่ถูก
เอง
บอกไม่ถูก
ค่ารถเขา
แต่ลูกเขาให้หมื่น หมื่นสองพัน
อืม
ทางนี้ให้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับผม
ไอ้นี่คือค่ารถไงใช่
เจ๊ให้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอ๋อ
คือค่ารถ
นี่ครับ
ผมมันผมไปติดแม่มัน
นะ
อืม
อืมผมไปติดแม่มันเยอะ
ครับ นี่ เห็นมาซื้อด้วยกันทุกนัดเลยไม่ใช่บอสองคนเนี้ย
ใช่ใช่
เออ
<laughs> นี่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 
แกส่งวัวให้แกแกแกไม่รอแกขายวัวก่อน
แน่นอนจริงๆ
เออ
อ่าแกไม่เคยรอนี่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 ครับผม
รอที่ไหนบอกว่าอย่าทึงอย่าพึ่งทำความสะอาดไป
ตอนเช้าต้องทำ
อืม
เออ
หนูไม่ให้วัวหนูส่งโปรเลยไปดูได้เลยคอก
เออ
นี่นี่แน่นอนจริง
สี่ห้าสิบตัว
นี่เลี้ยงอยู่บ้านตั้งสี่สิบห้าสิบตัว
ใช่
ไม่ธรรมดานะครับผมเจนะครับผมอ่า
เลี้ยงคนเดียวแล้วต้องทำความสะอาด
หาเพิ่มเรื่อยๆด้วย
ต้องเพิ่มเรื่อยๆก็ออกแต่แล้วแต่คนชอบเอาตัวออกมีเยอะ
โอ้เลี้ยงเป็นวัวขุนป่ะเจ๊
อืม
ใช่วัวขุนแม่ทองแม่ท้อง
ไม่ใช่อะไรแกไม่มีแฟน
อยากไปเยือนที่ฟาร์มจังเลย
ไม่ใช่อะไรแกไม่มีแฟนด้วยนะ
ไปไปได้เลยค่ะ
เจ๊ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
เออ
เอ่อศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เออ
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
ห้าแปดสองห้า
ห้าแปดสองห้าเดี๋ยวคอยดูนะครับผมเดี๋ยวผมไปเยือนฟาร์มของเจ๊นะครับ
ค่ะ จ้า
สี่สิบห้าสิบตัวอยู่ที่ไหนนะ
อยู่เอ่อบ้านกันจานหมู่สิบสอง
บ้านกันจานหมู่สิบสอง
ตำบลเมืองทีใช่
ง่ายเลยทีนี้ โอ้เดี๋ยวค่อยไปดูแกอยู่เมืองทีเองนะครับผมอยู่ใกล้บ้านผมเลย
ใช่ ใช่
อ่าผมอยู่บ้านราม โอเคตามสบายเลยครับเจ๊ โอ้เดี๋ยวมาดูแม่วัวหน่อยครับผม โอ้แม่วัวตัวนี้โครงใหญ่ครับ โอ้แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับผม อ่า นี่เตี้ยเตี้ยลึกๆแบบนี้แหละครับผมเนื้อเยอะ อ่า ซื้อวัวเราไม่ได้ซื้อยีราฟนะครับ เน้นเนื้อเนื้อไว้นะครับผม อ่านี่ครับ อันนี้ก็สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อย
กำนันจะเอาอีกกี่ตัว สอง
กำนันโอ้ ป๋าผมขอถามราคาหน่อยป๋า
ครับ
ของป๋าบ่
ครับใช่
อันนี้เปิดตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นของป๋าเหลือกี่ตัวครับ
เหลืออยู่สามตัว
สามตัวตัวผู้นี่บ่ตัวเมียนะบ่
ไม่ไม่
อ๋อ ฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับข้างหลัง
ฝั่งนู้นคู่ละ อ่าสองหมื่นสี่พันเปิดไว้
คู่ อ่าคู่นะครับผมสองหมื่นสี่พันนะครับ
ครับ
วัวมีแต่ปีกว่าเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ท่านใดอยากได้วัวไปขุนนะครับนี่นี่นี่ครับผมตัวผู้นะครับผม อ่านี่ ตัวใหญ่แล้วนะครับผม อ่าซื้อวัวต้องซื้อวัวผอมๆมานี่แหละครับผมไปขุนครับไม่ใช่ซื้อวัวอ้วนไปขุน ขุนแล้วผอมเนี่ยเอามาขายก็ขาดทุนครับ
ใช่
แต่ถ้าซื้อผอมๆมาได้ไปขุนนะครับผมยังไงก็ได้กำไร อ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน สองหมื่นสี่ครับผมคู่นี้ครับ นี่ นี่ครับผมนายห้างนายใหญ่กำลังจะซื้ออยู่เลยครับผม นี่นี่ครับ ตัวผู้สายขุน ตัวใหญ่อยู่นะครับผม อ้วนทั้งคู่เลยใช้ได้ครับ อ่า โอเคครับ สองหมื่นสี่คู่นี้ ตัวนี้เท่าไหร่นะป๋า
หนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นอ่าเอาไปขุนต่อนะครับผมคุยกันได้นะครับผมอ่าอันนี้คือเป็นแค่ราคาเปิดเท่านั้นเอง
ครับ อายุ ครับ ครับ เปิดราคาไว้
ครับ
เพื่อต่อรอง
ฝากเบอร์ติดต่อไว้สักหน่อยครับ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
ห้าหกหนึ่งหนึ่ง
ห้าหกหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
วันนี้ราคาเป็นไง
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นอยู่
เริ่มเริ่มดีขึ้นครับ เริ่มดี
นี่ครับผมขอบคุณมากครับที่สละเวลาให้สัมภาษณ์ครับผมเอ
ครับผม ครับ
เชื่อผมนะครับผมซื้อวัวซื้อวัวผอมๆไปนะครับ อย่าไปซื้อวัวอ้วนเลย <laughs> นี่
ครับใช่ใช่
นี่ครับผมตัวเมียนี่บ่อันนี้แม่แยกลูกบ่
ลูกมันก็เกือบสาวแหละ
อ๋อลูกเขาเกือบสาวแล้ว
ปีกว่า
อ๋อปีกว่า อย่างขนาดนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดเท่าไหร่เกิดเก้าห้า
เก้าพันห้า
อืม
อ๋อเก้าพันห้านะครับ ไอ้เพิ่งแยกลูกมานะครับครับผมราคานี้คุยกันได้นะครับ
คุยกันได้ ครับ
เก้าพันห้านะครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ วัวยังสดอยู่เลยนะครับผม นี่ โอ้วัวแยกลูกมานะครับ <laughs> นี่ เปิด เก้าพันห้า นะครับผม ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ได้อยู่ตัวนี้ สีแดงๆครับ
นี่เอามาปลูกนี่
อ่า มีลูกมากี่ตัวแล้วป๋า
ตัวเดียวครับ
ลูกแรกด้วยนั่นไงครับผมวัวยังสดมากเลยนะครับป๋าฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ครับ ศูนย์ เก้าหนึ่ง
ศูนย์ เก้า หนึ่ง
หกหก
หก หก
สี่สี่
สี่ สี่
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ด เก้า เก้า ขอบคุณมากครับอ่านี่ครับผม แม่แยกลูกครับผม ลูกตัวแรกนะครับ อ่าความสูงประมาณร้อยสามห้าครับ วัวยังสดอยู่เลยนะครับผม อืม โอเคเปิดไว้ เก้าพันห้า นะครับ ถ้าเมื่อก่อนไม่ได้แล้วครับผมราคานี้นะครับ เก้าพันห้า เนี่ย อ่า โอเค โอ้ฝั่งนี้ก็รุ่นน้อยๆก็มี นี่ครับผมแป๊กกระป๊อกกระแป๊กปลากระบอกกระป๊อกกระแป๊ก
ถูกถูกเหมือนกันแล้วก็ผัก
<laughs> ถูกมัน
ช่างภาพเว้ย
ปลาแกบอกว่าถูกมันผักเลย
ถูมันผักเลยถูมันผักเลย
อืม
อืมชาวบ้านต้องตายลูกเดียวแหละ
ชาวบ้านนี่แย่เลยใช่ไหมป๋า
ราคานี่ ตายครับตายลูกเดียว
อ่าป๋าแกก็เห็นใจชาวบ้านเหมือนกันนะครับผม อันนี้ป๋าจะเอาไปส่งใช่ไหม
เอายังไม่ได้ขายเลยนี่
ยังไม่ได้ขายเลย
อืม
แม่โครงเปิดเท่าไหร่ครับป๋า
คู่นี้ตัวละหกพันห้า
คู่นี้นะครับผม
ใช่
ตัวละหกพันห้านะครับ
ตัวหกห้าหกเที่ยวหกพันห้าเฉยๆนี่
ดูครับผมวัวตัวละหกพันห้านะครับน่า
อืม
นี่ครับเอาไปคูณได้นะครับผมราคานี้นะครับผม
หาอะไรได้
อ่าหกพันห้านะครับ โอ้โหน่าสนใจครับผมตัวนี้ความสูงประมาณร้อยสามสิบได้อยู่เนาะ
ใช่ประมาณนู้นแหละ
นี่ครับผมเอาไปคูณนี่ไม่ต้องสนใจว่าเป็นลูกลูกกี่ตัวหรือว่าอะไรนี่นี่พร้อมๆแบบนี้แหละครับผมเอาไปคูณนะครับ
ลูกก็ยังไม่ลูกยังไม่มันผอมไม่เฉย
ครับผม นี่เอาไปอัดหัวหารนะครับผมแจ่มเลยช่วงนี้ยากกันเยอะอ่า
อืม หามีไหมตัวละหกพันห้าบ้านเราโอ้ยมีหรอก
ครับผม ถ้าอ้วนนี่ยังไงก็ได้หมื่นเนาะป๋าเนาะ
ครับยายยังไงก็ได้หมื่นกว่านู่น
นี่ ยังไงก็หมื่นกว่าอยู่แล้วถ้าอ้วนนะครับผม ป๋าก็บอกว่าถูกเหมือนผักเลยช่วงนี้
ถูกมันผักเลย
อืม
ถูกผักยิ่งแพงกว่า
ครับผม อ่าป๋าฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
อืมศูนย์แปดหก
ศูนย์ แปด หก
แปดเจ็ดสี่
แปด เจ็ด สี่
แปดแปดสี่แปด
แปด แปด สี่ แปด ขอบคุณมากครับโอ้โหนี่ครับผมเจอตำนานอีกแล้ว นี่ไปเจอทุกนัดเลยครับผมตาสายสุดยอดจริงๆครับผม
เจอทุกนัดเลยไปตรงไหนก็เจอเนี่ย
เอาเป็นคู่ไปป่าไปไปให้เป็นคู่
เท่าไหร่เป็นคู่
นี่
เอาตัวละหกพันห้า
ตัวโลพันห้า
ไม่ได้
<laughs>
ผมอยากจะซื้ออยู่
อ่า
ตัวนี้ไม่คุ้มแต่ว่าได้สดกว่าคนละแบบ
ลด ลดสองพันมาไป
อืม
สองพัน
ลดหมื่นสองพันมาลดมา เอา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 อย่างนี้ไปเอาหมื่นพันไป
อ่า
ห้าพันห้าตายตายตาย
หมื่นพันไว้เอาหมื่นพัน
คุณเอามาตายครับ
เอ๊ะ
<laughs> นี่ครับผม
เนาะ
ครับผมนี่ตาสายครับ
ให้ดีแล้วนะเนี่ยผมให้ดี
ไม่เถียงบอกป๋าไม่ได้ว่าป๋าให้ชี้เลยบอกเขาไม่ว่าที่เราผมให้
อืม
อ่าผมให้พันหนึ่ง
ดี
อันนี้ถือว่าป๋าแกให้ดีแล้วนะครับผมตาสายนะครับ
แต่คนเอาไปขายป๋า
ถ้าถ้าผมซื้อได้ผมจะให้ลูกชายเอารถมาผมซื้อได้ห้าหกตัวแล้วผมรถปิกอัพมา
อืม ให้ดูตาสายต่อราคานะครับอ่า
อยู่ป๋าแต่ก่อนมาขายก็มาไปจับมาเจอกัน
ขายประจำผมไม่เคยซื้อแบบนี้ผมซื้อแพงกว่าเขาเนี่ยเชื่อเลยตัวอย่างนี้ผม
อ่า
เขาให้อยู่ป๋าแต่ขายไม่ได้ป๋า
เนาะ
ให้แพงกว่าเขาอยู่แล้ว
ให้แพงกว่าเขาอ่ะ
สามพันป๋าเขาเอาสามพัน
ครับผมไม่ธรรมดานะครับ
ไอ้พันหนึ่ง
พันหนึ่งมันขาดเลยเยอะป๋าใหญ่
<laughs> ครับผมขอบคุณตาสายครับ
ป๋าใหญ่
อ่า
ป๋าใหญ่เอ้ย
<laughs>
ไปเรื่องป๋าน้องเรื่องป๋าใหญ่เลย
โอ้เจอตำนานอีกท่านหนึ่งอีกแล้วครับผม นู่นลุงเหลา ลุงเหลาวัวงาม ไปที่ไหนก็เจอนี่ ลุงเหลาวัวงามนะครับผม
ลุงเหลาง่วงงามเลย
ลุงเหลาสวัสดีครับ
นี่ไอ้ตายตายไปกันสวัสดีครับ
อันนี้คือผู้ใดครับเนี่ย
อันนี้
น้อยประทวน
นายห้อยไงอันนี้คนต่างประเทศเป็นมหางัว
นายฮ้อยประทวน
ครับ
อ๋อ
เออ
มาด้วยกันบ่
บอคนละมา
คนละบ้านคนละบ้าน
ครับผม
เออ
วันนี้มาหาวัวยังไงครับลุงเหลา
เอาลูกลูกเราก็มาเลยจริงๆมือนี้ว่าได้มาหางัวเนี่ย
มาซื้อนั่นแหละแต่ซื้อง่วงงาม
แต่มาซื้อวัวงามเนาะลุงเหลาเนาะ
แมน
ที่ฟาร์มยังมีไหมคนถามเยอะเลย
หมดเลยหมดเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหนี่ครับผม เอฟ ซี ถามหาอยู่เรื่อยเลยครับว่าลุงเหลายังมีวัวงามอยู่ไหมตอนนี้นี่ครับผมอ่าไม่ธรรมดาจริง เอฟ ซี ติดตามตลอดนะครับ อ่า
ปัญหาอะไรงัว
ครับผม
งามงัวใหญ่
วัวงามวัวใหญ่ วันนี้ป๋ามาขายวัวเลยบ่
มาขายแต่ไม่ได้ขายหรอกซื้อแพงขายขายไม่ได้
เสียเสียไงตัวนี้เสียไง
เสียใหญ่ไหนของป๋าบ้างครับ
นี่
ตัวขาวนี่บ่
ครับ
ตัวขาวนี่เท่าไหร่ครับ
ซื้อแปดพันก็ให้หกพัน
โอ้ในตลาดเนี่ยนะ
ครับ
ซื้อมาแปดพันให้หกพันนะครับผมบอกตรงๆนี่แหละ
บอกตรงๆตัวจะว่าอย่าง
ไม่มีอ้อมค้อมแล้ว
ใช่
มีตัวไหนด้วยครับ
มีตัวเดียวเนี่ยแต่ขายไม่ได้เออ
เหลือตัวเดียวเนี่ยนะอ๋อนี่ครับผม อ่านี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ แกซื้อมาแปดพันครับ นี่ ในตลาดให้หกพัน อ่านี่ครับ ลุงเหลาวัวงาม
บ่มีจักตัวเลยเดี๋ยวตูม
อยากได้คำแนะนำลุงเหลาสักหน่อยครับ
แนะนำแบบใดบ้าง
ถ้าซื้อวัวในตลาดควรซื้อวัวแบบไหนครับลุงเหลา
ถ้าซื้อก็ซื้อว่าตลาดก็ซื้อว่า ธรรมดาตัว
วัวธรรมดา
ตามใจฉันเลย
บ่บ่ได้หาตัวมา
ตามใจคนซื้อ
ฮะ
ตามใจคนซื้อ
อืม
เออตามแต่คนซื้อบ้านต้องมี
อ่าถ้าเป็นมือใหม่เลยกิ้งมือใหม่แบบปิ้งปิ้งเลย
มันต้องมีออเดอร์มาได้จังมาซื้อได้งัวตลาดถ้ามาซื้อเดียวๆเลยมันมันซื้อได้แต่มันขายบ่ได้
อืม อืม
ซื้อได้อยู่แต่ขายยาก
เออ
ซื้อได้อยู่แต่ขายยาก
แต่ลุงเราเนี่ยซื้อได้แล้วปุ๊บ ซื้อนี่ซื้อยากแต่ขายง่ายลุงเรา
ครับ ไม่ถ้าเป็นมือใหม่อยากมาซื้อวัวในตลาดลุงเราอยากแนะนำยังไงบ้าง
คนมือใหม่นี่ก็ต้อง
แบบมือใหม่ปิ๊งปิ๊งเลย
นี่แล้วเอาแม่ลูก
ได้เอาแม่ลูกดีกว่าเนาะ
แม่ลูกดีกว่าราคาจากจอยกว่าลุงเรานี่นี่นี่
ครับผม
หลุนว่าหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนี่
ครับทำไมต้องเป็นแม่ลูกครับลุงเหลา
เอาแม่ลูกมันเร็วกว่าแม่เดียวดิ
มันเร็วกว่า
เออ
อ่า แล้วก็ความเสี่ยงมันน้อยกว่าด้วยใช่ไหมลุงเหลา
แมน
<laughs> นี่ครับผม โอเคขอบคุณลุงเหลาครับผม
เออ
อ่าลุงเหลาลุงเหลาวัวงาม ลุงเหลาแค่มาหาซื้อวัวงามนะครับ
บ่งามมีอบตหรอก
<laughs> วัวงามจริงๆแกไม่ต่อเลยใช่ไหม
เออ
อ่า นี่ครับ ขอบคุณครับป๋า โอ้ตาแข็งแรงมากเลยนี่ครับผมหมดแล้วบอกวันนี้
เริ่มหมดแล้ว
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับมานอยู่เนาะ อ่ามานอยู่ <laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นิดหนึ่งครับผม โอ้เห็นแม่โครงใหญ่ครับ อยากรู้ว่าเปิดเท่าไหร่นะครับผมหนุนอยู่ตรงเสานะครับ แต่ไม่รู้จะเจอเจ้าของหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้ สงสัยจะปิดแล้ว อ่า คู่แม่ลูกตัวน้อย
แม่ลูกตัวน้อยเจ็ดพัน
เจ็ดพันโอ้โหคู่แม่ลูกครับผมไม่มีหมื่น
ไม่มีหมื่น
นี่ครับปิดไปแล้วนะครับผมเจ็ดพันนะครับคู่แม่ลูกครับผม นี่ลูกตัวผู้นะครับ อ่า นี่ครับหาหมื่นไม่เจอเลยใช่ไหมป๋าโอ้โหนี่ครับ น่าเลี้ยงจริงๆช่วงนี้
ขายเจ็ดพัน
ซื้อมาเจ็ดพันขายเจ็ดพันโอ้โหฝั่งนู้นข้อวัวตะเทพ ข้อวัวตะเทพอีกแล้วนะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ขายได้ก็กี่ ขายได้ก็กี่
อ่าเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้หน่อย ซื้อมาเจ็ดพันขายเจ็ดพันครับผม นายหัวช่วงนี้ อ่า นี่ครับมาดูฝั่งนี้หน่อย โอ้โห แม่แยกลูกกับป๋า
ไม่รู้ของใคร
ไม่รู้ของใครใช่ไหม <laughs> นี่ไม่รู้ของใคร ตัวผู้นี่เท่าไหร่ ของยาย
ประหมื่น หมื่นพัน
อ๋อหมื่นพันวันนี้เอามาน้อยแท้วันนี้หรือขายไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ขายไปหมดแล้วครับผมอ่ะตัวนี้เปิดไว้หมื่นหนึ่งพันยังไม่ได้ราคาใช่ไหมเลยอยู่อย่างนี้ นี่ครับผมเขามาให้เท่าไหร่ในตลาดครับแม่
ให้เก้าพันห้า
ให้เก้าพันห้าเดี๋ยวผมให้ดูวัวเก้าพันห้านะครับ อ่านี่ครับผม ตัวใหญ่อยู่นะ ความสูงประมาณร้อยยี่สิบครับ อ่า นี่ครับผม นี่ให้เทียบกับตาแกดูนะครับผมนี่ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย เออ อ๋อ ตัวใหญ่อยู่ครับผมซื้อมาเท่าไหร่แล้วผมถามหน่อยว่าตัวนี้
ตาจับได้
ซื้อมา หมื่นพัน
ซื้อมาหมื่นพันแล้ว <laughs> ครับผม เออ ตอนนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเดือดร้อนกันหมดแล้วครับผมราคาวัวลงแบบนี้นะครับอ่า ขอบคุณยายครับ เดี๋ยวพามาดูแม่โคงครับ แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับผม นี่นี่นี่ ตัวนี้ถ้าเอาไปขุนนะครับผมนี่นี่ หน้าขุนครับผมตัวนี้ อ่า ตัวนี้ไม่ถึงหมื่นหรอกครับผมเชื่อผมครับผม อ่าถ้าจะซื้อนะครับซื้อไม่ถึงหมื่นนะครับเอาไปขุนต่อนะครับ อ่า ผอมๆแบบนี้แหละดีครับ อ่า โอเคตัวนี้ความสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเลยนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับผมตัวนี้ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม